ถ้าจะพูดถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่คนเราส่วนมากจะมองหาเป็นลำดับต้นๆในการซื้อเข้ามาเพื่อดูแลสุขภาพ หรือเสริมสุขภาพให้กับตัวเอง เก๋เชื่อแน่เลยค่ะว่าทุกคนจะต้องนึกถึงคอลลาเจนใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าในท้องตลาดเนี่ยมีคอลลาเจนเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วคอลลาเจนแบบไหนนะคะที่จะดีต่อสุขภาพนะคะ เหตุผลที่คนเราส่วนใหญ่มองหาคอลลาเจนแน่นอนเลยค่ะ เรื่องความสวยความงามเป็นเรื่องสำคัญ เรารู้กันอยู่แล้วว่าคอลลาเจนเป็นสารอาหารที่จะช่วยในเรื่องของความตึงกระชับของผิว ช่วยทำให้ผิวมีความเนียบนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยนะคะ มันจึงเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกๆเลย ถ้าคนนึกถึงจะหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากิน ก็จะเลือกซื้อหาคอลลาเจนนะคะ วันนี้เก๋มีคอลลาเจนตัวที่ดีมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือ มอคอลลาเจนค่ะ มอคอลลาเจนเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ Yellow Fin Tuna ค่ะ เป็นคอลลาเจนที่มีความละเอียดเล็กระดับโมเลกุลของเปปไทด์ค่ะ ซึ่งจะดูดซึมเข้าสู่เซลล์เราได้ดีนะคะ ในมอคอลลาเจนของเรานะคะ มีคอลลาเจนจากปลาทะเลถึง 10,000 มิลลิกรัมต่อ 1 ซองค่ะ ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะคะ แต่คอลลาเจนไม่ได้ช่วยให้ผิวมีความขาวนะคะ ไม่ได้ช่วยให้ผิวใสค่ะ คอลลาเจนช่วยให้ผิวมีความชุ่มชื้น มีความตึง มีความยืดหยุ่น มีความกระชับขึ้นนะคะ แต่ความขาวสว่างกระจ่างใสเนี่ย เราจะต้องได้จากสารประกอบอื่นๆ ในมอคอลลาเจนของเราไม่ได้มีเฉพาะเพียงแค่คอลลาเจนเพียวๆนะคะ แต่เราใส่สารประกอบอื่นเพื่อช่วยในเรื่องของการดูแลผิวมามากถึง 12 ชนิดเลยค่ะ เอาตัวหลักๆสำคัญเลยนะคะ ตัวที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นสร้างเซลล์คอลลาเจน สร้างเซลล์ผิวใหม่ให้เรา นั่นก็คือคอลลาเจนที่เราใส่มามากถึง 10,000 มิลลิกรัมนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ L-กลูตามีนค่ะ เป็นกรดอะมิโนเป็นที่จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้าง growth hormone ให้เราด้วย growth hormone เป็นฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์นะคะ ก็จะช่วยย้อนวัยเซลล์ให้เราได้นะคะ และอีกตัวหนึ่งก็คือ L-arginine ค่ะ ตัวนี้เขาจะช่วยขยายหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยขยายกว้างขึ้น ก็จะลำเลียงสารอาหารไปเลี้ยงเซลล์ผิวหนังได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มาถึงตัวที่ช่วยในเรื่องการเสริมความแข็งแรงให้ผิว แน่นอนค่ะ คอลลาเจนจะมาแต่คอลลาเจนไม่ได้ จะต้องมาพร้อมวิตามินซีเพื่อช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ เราใส่ ascorbic acid เข้าไปให้คุณแล้วเพื่อให้ร่างกายเราได้สังเคราะห์เอาคอลลาเจนนี้ไปใช้ และก็ยังมีกรดอะมิโนไกลซีนค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะคะ ผิวหนังของเราก็มีกล้ามเนื้อเป็นส่วนประกอบ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมีผิวหนังที่ตึงกระชับไกลซีนสำคัญค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่เราใส่เข้ามาก็คือซิงค์ค่ะ ซิงค์จะช่วยลดการอักเสบของผิว คนที่มีปัญหาสิวขึ้น มีสิวเรื้อรังนะคะ มีสิวเยอะ ซิงค์สามารถลดการอักเสบของสิวได้นะคะ และนอกจากนั้นเรายังใส่สารประกอบที่มาช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยเลยก็คือโคเอนไซม์ Q10 เราใส่มาให้มากถึง 30 มิลลิกรัม Q10 นอกจากจะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยแล้ว Q10 ยังเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อหัวใจ หัวใจของคุณจะแข็งแรง ช่วยเพิ่มให้หลอดเลือดของคุณแข็งแรงด้วยนะคะ เราจะเห็นว่าเราใส่สารประกอบมาเยอะเลย อ้าวแถมให้อีกตัวหนึ่งค่ะ acerola cherry ค่ะ เราใส่เข้ามาด้วย เรารู้อยู่แล้วว่า acerola cherry เป็นผลไม้ที่ให้วิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 60 เท่า เห็นไหมคะ เราใส่สารประกอบเพื่อการดูแลผิวของคุณให้ครบ ไม่ว่าจะในเรื่องของคอลลาเจนที่มีปริมาณมากถึง 10,000 มิลลิกรัมต่อซอง และสารประกอบเพื่อดูแลผิว ทั้งเสริมความแข็งแรงให้ผิว กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ เพิ่มความสว่างกระจ่างใส อ๋อ อีกตัวหนึ่งค่ะ สารที่เพิ่มความสว่างกระจ่างใส ลืมไม่ได้เลยค่ะ กลูตาไทโอนค่ะ เราก็ใส่เข้ามาให้เพื่อลดการสร้างเม็ดสี ลดการสร้างเมลานิน ทำให้ผิวขาวสว่างกระจ่างใสขึ้น และกลูตาไทโอนก็ยังเป็นสารสำคัญที่ช่วยในเรื่องของการขับสารพิษจากตับด้วย ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นไปอีกเห็นไหมคะ จะเห็นว่าใน1ซองเล็กๆของมอคอลลาเจนของเราเนี่ยเต็มไปด้วยคุณประโยชน์มากมายที่จะดูแลคุณทั้งในผิวพรรณนะคะ เพิ่มความยืดหยุ่นลดเลือนริ้วรอย เสริมสร้างผิวให้แข็งแรง และที่สำคัญคอลลาเจนยังสำคัญต่อผมด้วยรากผมก็จะแข็งแรงนะคะ ใครที่มีปัญหาเล็บเปราะหักแตกง่ายคอลลาเจนช่วยได้ค่ะ แต่มีอีกอย่างหนึ่งคุณรู้ไหมคะ คอลลาเจนยังสำคัญ มันจะไปเติมเต็มน้ำหล่อเลี้ยงตามข้อต่อกระดูกต่างๆนะคะ แล้วหลอดเลือดของเราทั้งหมดผนังที่2ก็เป็นคอลลาเจน เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้หญิง หรือคุณผู้ชาย คุณก็ต้องรับประทานคอลลาเจน เพราะคอลลาเจนสำคัญอยู่ทุกกล้ามเนื้อ ผิวพรรณหลอดเลือดและข้อต่อกระดูกต่างๆค่ะ วิธีการรับประทานง่ายมากค่ะ มอคอลลาเจนสามารถละลายได้ง่าย และไม่มีกลิ่นคาวเลย ถ้าคุณไปเจอคอลลาเจนที่มีกลิ่นคาว แสดงว่ากระบวนการผลิตของเขาไม่ได้มาตรฐานนะคะ ของเราละลายง่ายไม่มีกลิ่นคาว และมีรสชาติอร่อยเป็นรสเทนเบอรี่ค่ะ ทานแล้วรู้สึกสดชื่น แล้วก็สบายนะคะ ให้ทานตอนท้องว่างค่ะ 1 ซองต่อน้ำ1แก้ว สามารถทานได้กับน้ำอุณหภูมิปกติได้เลยนะคะ ให้มอคอลลาเจนเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเพื่อผิวสวย ผิวใสและสุขภาพที่แข็งแรงของคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ